ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบสสุมโนด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง การทำจิตว่าง เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโอกาสนี้ จะกล่าวถึง ความมีจิตว่าง ทำใจว่าง การมีจิตว่างหรือทำจิตว่าง ข้อนี้ ผู้ฟังทั้งหลายคนทั้งหลาย ย่อมไม่เข้าใจกัน คนทั้งหลายไม่เข้าใจกันคือ เข้าใจผิดไป อย่างอื่นไปเสีย เหมือนกับคน เห็นความทุกข์เป็นความสุข เห็นทุกข์เป็นความสุขไป ก็เมื่อเห็นทุกข์เป็นความสุขไป ก็กลับเห็นความสุขว่าเป็นความทุกข์ ก็เพราะฉะนั้นคนที่ เห็นผิดไปเช่นนี้ จึงเท่ากับว่าเป็นคน กลัวความสุข เป็นคนกลัวความสุขไปกลัวจะได้ความสุข เพราะเหตุว่าเห็นความทุกข์ว่าเป็นความสุขไป ก็เมื่อเห็นผิดไปเช่นนี้ทำไมจึงจะว่าเป็นคนกลัวต่อความสุขเรา ก็คือคนกลัวต่อความความว่างนั่นเอง เอาความว่าง ของการทำจิตว่าง ไปเปรียบเทียบกับความว่างภายนอก ความว่างภายนอกนั้นมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ความว่างภายนอกคนเราย่อมกลัวกัน กลัวความว่างภายนอก กลัวความว่างภายนอกกลัวอย่างไร ก็คือข้อแรก เป็นต้นว่า กลัวตกงาน กลัวว่างงาน คนว่างงาน ก็กลัว ขั้นตกแล้วก็กลัวยังไม่ตกก็กลัว กำลังทำงานอยู่ เขาบอกว่า จะปลดออกแล้ว จะเอาออกแล้วจะไม่ให้ทำงานแล้ว อันนี้ยังจะกลัว ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้เรียกว่ากลัว ต่อ ความว่างงาน กลัว ต่อความว่าง เงินทอง เงินทองก็กลัวคือกลัวว่าไม่มีเงินไม่มีทอง คนไม่มีเงินไม่มีทองก็เรียกว่าว่างจากเงินว่างจากทอง อันนี้ก็กลัวว่าง คือกลัวความจนนั่นเอง แต่คนที่มีเงินมีทอง ก็มีความสุขสบาย เพราะมีเงินมีทองใช้ แต่ถ้าไม่มีเงินไม่มีทอง เรียกว่าว่างจากเงินว่างจากทอง เอาเงินเอาทองที่ไหนมาใช้ ก็ลำบาก บางคนถึงต้องไปกู้เขามาใช้ ก็เพราะว่า ถ้าว่างเงินว่างทองแล้วจะเป็นทุกข์ ก็ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เพราะฉะนั้นจึงเกิดกลัวความว่างขึ้นมาแถม คือกลัวความว่างเงินว่างทอง กลัวไม่มีเงินกลัวไม่มีทอง ก็ยังกลัวว่างอย่างอื่นอีกเป็นอเนก เกิดว่างญาติว่างมิตร พรรคพวกเพื่อนฝูง ไร้มาตไร้ญาติมิตรเพื่อนฝูง ก็กลัว ก็เกิดความกลัว ไม่มีญาติไม่มีมิตรไม่มีพรรคไม่มีพวก ถ้าว่างบริวาร ว่างบริวารก็กลัว กลัวจะไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีบริวารแวดล้อม ไม่มีคนใช้ไม่มีคนช่วยเหลือ ว่างจากยศถาบรรดาศักดิ์ ยศถาบรรดาศักดิ์เขาถอดออกเสียหรือพ้นไปเสีย จากยศถาบรรดาศักดิ์ก็กลัว ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็อย่างอื่นแถม เกิดว่าง ในครอบในครัวแถม ว่างจากการ เป็นครอบเป็นครัว ว่างจากครอบครัว ก็จะเป็นทุกข์ขึ้นมาแถม โดยที่สุดก็แม้แต่กลัวจะว่างตัวตน โดยที่สุดก็คือกลัวจะว่างตัวตน กลัวจะไม่มีตัวตน เขาพูดกันว่า พูดถึงพระนิพพานแล้วหาตัวตนไม่ได้ดังนี้ก็กลัวขึ้นมาแถม โอ้ทำความดีเป็นอันมาก ใกล้จะถึงพระนิพพาน ก็เหมือนกับใกล้ถึงปากเสือ กลับเห็นไปเช่นนั้น ก็เพราะว่ากลัวจะไม่มีตัวตน กลัวจะว่างจากตัวตน เรื่องของคนที่ไม่เข้าใจ มันก็อย่างว่านี่แหละ ฉะนั้นสมาธิทำจิตว่าง หรือคนมีจิตใจว่าง อันนี้มันไม่ใช่แบบอย่างนั้น คือมันไม่ใช่แบบทางโลกหรือที่กล่าวมาข้างต้น ว่างอย่างนั้นก็น่าจะกลัวของคนทั้งหลาย แต่ว่าจิตว่าง หรือทำสมาธิ ในแบบทำจิตให้ว่าง อันนี้มันไม่ใช่ทำแล้วก็เกิดทุกข์ ว่างแล้วก็เกิดทุกข์หาไม่ได้ คือว่างแล้วมันเป็นความสุข ว่างแล้วมันเป็นความสุขอันนี้คนไม่เข้าใจ ก็เพราะฉะนั้นท่านพระคุณเจ้าจึงว่าข้างต้น คนทั้งหลายไม่เข้าใจคำว่า ว่างในที่นี้ คือทำจิตให้ว่างหรือเป็นคนที่มีจิตว่าง กลัวจะเป็นคนมีจิตว่าง ก็คือคนกลัวความสุข ทำจิตให้ว่างก็กลัวจะมีความสุขนั่นแหละ แต่หาไม่ได้ คือความเข้าใจนั้นไม่ถูก ถ้าคนเรามีจิตว่างได้ โดยแบบสมาธิไม่ใช่ว่างอย่างแบบไม่มีเงินไม่มีทองตกการตกงานยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อนฝูงมิตรสหายอะไรเหล่านั้นไม่ใช่ว่างแบบนั้น การทำจิตให้ว่าง มันจะมีความสุขได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นข้อที่ คนยังไม่ได้ทำ หรือยังทำไม่เป็น ก็จะไม่รู้ได้ ก็เมื่อไม่รู้ได้ มันก็ชื่อว่ายังเป็นคนมืดมนอยู่ ยังไม่เข้าใจ ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอันแท้จริง คือยังมองไม่เห็นว่า เมื่อจิตว่างแล้วมันจะ เป็นความสุขได้อย่างไร ก็ มีคำตอบว่า รู้ได้ด้วยตัวเอง รู้ได้ด้วยตัวเอง ก็รู้ได้ด้วยตัวเองรู้ได้อย่างไรเล่า ก็ ต้องรู้อย่างนี้ก่อน คือรู้โดยการเปรียบเทียบ คือความคิดของคนเนี่ย ทางธรรมนี้เรียกว่าการปรุงแต่ง หรือสังขาร การปรุงแต่ง สังขาร อันนี้เป็นความทุกข์ การปรุงแต่งสังขารก็คือพูดธรรมดาก็ความคิดนั่นเอง คือความนึกคิดนั่นเอง ทีนี้ความนึกคิดนั่นเองนั่นน่ะ มันเป็นความทุกข์อย่างไร อันนี้ก็ดูจะมองเห็นยากสักน้อยหนึ่ง ก็เพราะฉะนั้นจึงขอเปรียบเทียบ ความนึกความคิดหรือการปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารนั้น มันก็เหมือนกับ คนแบก กระสอบ ไว้สามกระสอบ ที่บนศีรษะ ทูลไว้บนศีรษะ หรือทูลไว้บนบ่า แบกกระสอบสามกระสอบ กระสอบหนึ่ง คือเป็นหิน อีกกระสอบหนึ่งคือเป็นดิน อีกกระสอบหนึ่งเป็นแกลบ อันนี้ชื่อว่า เหมือนกับทูลไว้แบกไว้ซึ่งกระสอบหิน กระสอบดิน กระสอบแกลบ กระสอบหิน ดินแกลบ หมายถึง อย่าง การหมายถึงอะไรอย่าง กระสอบหนึ่งเป็นหิน คือหมายถึง ทุกขเวทนา หรือการเสวยเวทนา คือเสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์ ที่เป็นทุกข์ ก็เรียกว่าทุกขเวทนาเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่น เป็นอารมณ์เกลียด เกลียดที่สุดละ แล้วก็เป็นอารมณ์ กลัวที่สุดละ เป็นอารมณ์ร้อนที่สุดแล้ว เครียดที่สุดแล้วเดือดที่สุดแล้ว อันเนี้ย คือเรียกว่าเสวยทุกขเวทนา คือนึกถึงอารมณ์อันนั้น เสวยอารมณ์อันนั้น รู้สึกในอารมณ์อันนั้น อันนี้ก็เหมือนกับกระสอบหิน ท่านผู้ฟังทั้งหลายแบกกระสอบหินไว้แล้ว ก็ อีกสองกระสอบ คือเป็นกระสอบดิน ถัดลงมาเป็นกระสอบดิน ก็แบกกระสอบดินไว้ ด้วย กระสอบดินนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงอะหยัง กระสอบดินนั่นหมายถึงเสวยอารมณ์สุขเวทนา คือเสวยอารมณ์ ที่เป็นที่ชอบใจ หรือเจริญใจหรือที่ยินดี หรือที่เรียกว่า มีความสุข คือมีความพอใจ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสุขเวทนา ก็เช่นว่า นึกถึง เรื่องที่ดีๆ ที่เพลิดเพลินเจริญใจในที่ ผ่านมาแล้ว เมื่อนั้นเมื่อนี้ ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ อยู่กับเพื่อนกับฝูงคบเพื่อนกับฝูงมีความเพลิดเพลินเจริญใจมาถึงบ้านก็ เต็มไปด้วยญาติด้วยมิตรสหายคนนั้นก็เอาของขวัญมาคนนี้ก็ให้อันนั้นคนนี้ก็ให้อันนี้มีแต่ของดีให้ ทั้งนั้น ตลอดจนว่าให้เงินให้ทองอะไรก็ตามเถอะ นึกถึงอารมณ์ชนิดก็มีความยินดีเพลิดเพลินพอใจทำให้เกิดความสุขจึงเรียกว่าสุขเวทนา ก็ทุกขเวทนานี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ยินดี เพลิดเพลิน แต่มันก็ยังเป็นความทุกข์อยู่ ในการที่ต้องปรุงอยู่คิดอยู่ นึกอยู่ โน้มเอาปกติภายใน ให้สูญเสียไป ก็เพราะฉะนั้น อารมณ์เช่นนี้มีการนึกเช่นนี้ก็จึงเปรียบเหมือนกับว่า เป็นกระสอบดิน ที่แบกไว้ กระสอบดินที่แบกไว้ ก็เหมือนกับว่า จะดีกว่ากระสอบหินสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นดิน เบากว่าหิน คือว่า สุขเวทนา มันดีกว่าทุกขเวทนา ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็และอีกกระสอบหนึ่งที่แบกไว้มันเป็นอะหยังล่ะ หมายถึงอะหยัง คือกระสอบแกบ กระสอบแกบก็คือหมายถึง อทุกขมสุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาก็คือเสวยอารมณ์ ลึกนึกคิดเรื่อยเปื่อยไป ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าขั้นทุกขเวทนา และก็ไม่เข้าขั้นทุกขเวทนา ก็เป็นอารมณ์แค่กลางๆก็เบาน้อยนึง คือเป็นอารมณ์ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา ฉะนั้นเวทนาจึงได้ความว่ามีอยู่สาม คือการเสวยอารมณ์ มีสามอย่าง ก็แม้แต่นั้น อทุกขมสุขเวทนาก็ยังชื่อว่า เป็นทุกข์อยู่เหมือนกันคือยังเป็นของหนักอยู่เหมือนกันแต่ไม่หนักเท่าสองกระสอบที่ผ่านมาแล้ว มันไม่ไม่หนักมาก คือ อยู่กลางๆหรือไม่โน้มไปทางใด อันนี้เปรียบเหมือนกับว่ากระสอบแกบ ก็ยังพูนอยู่ก็ยังหนักอยู่ ก็แต่ว่าปลงเสียหมด ปล่อยวางเสียหมด คือกระสอบหินก็ ปล่อยออกไป วางออกไป กระสอบดินก็ลงปล่อยปลดปล่อยวางออกไป แล้วก็กระสอบที่สามกระสอบแกบก็ปล่อยวาง ออกไป คงไม่คิดอะไรทั้งนั้น มันก็จะเข้าถึงความว่าง คือว่างจากสังขารทั้งปวงคือว่างจากความนึกความคิด ความยึดมั่น ในอารมณ์ต่างๆคือไม่ตามเห็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จิตใจก็จะว่าง ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เมื่อจิตใจว่างจิตใจสงบอย่างนี้ มันจะเกิดความสุขขึ้น โดยไม่ต้องไปเรียกหา เพราะเมื่อปลงปล่อยวางแล้ว ก็จะเกิดความสุขขึ้นเองรู้ขึ้นเองว่า เออไอ้ที่วางนี่มันดีกว่าไม่วาง ไอ้ที่วางนี่มันดีกว่าไม่วาง ไม่ต้องมีใครมาบอกแล้ว รู้ได้ด้วยตัวเอง หรืออีกนัยหนึ่ง ความนึกความคิด ธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันก็ยังมีนึกถึงอดีต นึกถึงอนาคต แต่ก็ไม่หนักหน่วง แล้วก็ยังนึกถึงในปัจจุบัน คือที่กำลังเป็นอยู่ ยังปรุงแต่งยังนึกยังคิดอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน อันนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับว่ากระสอบแกบ เหมือนกับที่กล่าวมาแล้ว คือการนึกธรรมดาธรรมดาก็คืออทุกขมสุขนั่นเองนั่นแหละ แต่นี้มันเป็นธรรมดา ก็ที่ยังแบกอยู่ กระสอบแกบ คือนึกถึงอดีต อารมณ์อดีตเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ก็เปรียบเหมือนว่ากระสอบแกบนั้น มันมีอยู่สิบห้ากิโล กระสอบแกบมีอยู่สิบห้ากิโล นึกถึงอดีตก็ห้ากิโล ห้ากิโลกรัม นึกถึงอนาคตก็ห้ากิโลกรัม ไม่นึกถึงอดีตไม่นึกถึงอนาคตแต่ยังนึกอยู่แต่ในปัจจุบัน ยังคิดอยู่ในเรื่องปัจจุบัน ก็ห้ากิโลกรัมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในกระสอบแกบจึงชื่อว่ามีน้ำหนักอยู่สิบห้ากิโลกรัม ถ้าเราสิบห้ากิโลกรัมเนี่ย เราอดีตออกไปเสีย สมมติว่าเราปล่อยวางอดีตไปแล้วไม่นึกนึกนึกคิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วนะ ก็ชื่อว่า เราว่างจากอดีตแล้ว เอาออกไปเสียห้ากิโลกรัมแล้ว ก็ยังเหลืออยู่อีกสิบกิโลกรัม ก็ดีขึ้นมาแล้ว ทีนี้อนาคตแถม บางคนก็ยังไปนึกถึงอนาคต ที่ยังไม่มาถึงอันนั้นก็ ก็ยังเป็นความหนักอยู่ยังเป็นทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นจึง พูดว่าอันนั้นก็คือมีน้ำหนักห้ากิโลเหมือนกัน อดีตอนาคตห้าอดีตห้ากิโลอนาคตห้ากิโลเอาออกไปเสีย เอาออกไปเสียเราไม่นึกถึงละล่วงแล้วก็ช่างมันเถอะปล่อยมันไปตามเรื่องให้มันว่างไป อนาคตก็ไม่ต้องไปนึกคิดนึกก็ให้มันว่างไป มันก็เหลือห้ากิโล ห้ากิโลกรัม แม้ห้ากิโลกรัมนี่ หรือไม่นึกคิดอะไรเลย ปล่อยวางเสียทั้งหมด ทำให้จิตว่างไม่มีอารมณ์เลย ซึ่งซึ่งที่เรียกว่าไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบัน หรือไม่มีที่ล่วงมาแล้วไม่มีที่ยังไม่มาถึงไม่มีทั้งที่กำลังเป็นอยู่ มันก็จะเป็นความว่าง ก็คือเป็นจิตว่างนั่นเองเมื่อจิตว่าง ก็เป็นอันว่า ไม่มีอดีตอนาคตปัจจุบันก็กระสอบแกบมันก็ปลงเสียแล้ว สิบห้ากิโลก็คงลงไปหมดไปแล้ว มันก็จะรู้สึกเป็นอย่างไร ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย คงรู้ได้ตัวเองด้วยตัวเองนั่นแหละ มันจะสุขหรือมันจะทุกข์อันนี้ชื่อว่าจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ทีนี้ข้อสุดท้ายขอเปรียบเทียบ อีกประการหนึ่ง คนที่ยืนอยู่ แบกของด้วย กับคนที่ยืนอยู่ ไม่ได้แบกของ จะเอาคนใดล่ะอันใดคนจะได้เปรียบกว่ากัน คนใดจะมีความสุขกว่ากัน คนที่ยืนแบกของกับคนยืนตัวเปล่า อันนี้ ก็คงจะได้คำตอบ ว่าคนยืนตัวเปล่าก็ย่อมได้เปรียบกว่าในเรื่องความสุข แต่คนที่ยืนแบกก็ได้เปรียบในเรื่องความทุกข์ คือต้องแบกของหนักไว้ ก็ทีนี้ <coughs> ถามอีกว่า <coughs> คนที่ยืนอยู่ ไม่ได้แบกอะไรด้วย ยืนอยู่ตัวเปล่า ยืนอยู่แบบสบายๆกับคนที่นั่งอยู่แบบสบายๆคนใดจะดีกว่า คนใดจะมีความสบายกว่า ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็จะมีคำตอบว่า คนนั่งสบายๆยังดีกว่าคนที่ยืน อยู่ สบายๆทีนี้ คนนั่งสบายๆคนนอนสบายๆอันใดจะดีกว่ากัน ก็จะมีคำตอบว่า คนนอนสบายๆดีกว่าคนนั่งสบายๆเพราะว่า คนนั่งสบายๆก็เป็นอิสระในตัวเอง คนยืนสบายๆก็เป็นอิสระแก่ตัวเอง ทีนี้คนนั่งสบายๆกับคนนอนหลับสบายๆอันใดจะดีกว่ากัน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็จะสู้คนรักสบายๆไม่ได้ คนรักสบายๆจะมีความสุขมากกว่าคนไม่รัก หรือไม่มีทุกข์เลย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบ ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสุขอันเกิดจากจิตใจว่าง หรือทำใจให้ว่างได้ตามความหมายที่กล่าวมานี้ มันก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อจึง กล่าวข้างต้นว่า คำว่าทำจิตว่างหรือคนมีจิตว่าง หรือทำสมาธิให้ว่าง หรือทำสมาธิแบบใจว่าง คนภายนอกหรือคนที่ ส่วนมากก็จะไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็จะ เอาไปเทียบ กับความว่างเหมือนกับคน ว่างเงินว่างงานตกเงินตกงานอะไรเนี่ย ก็จะเอาไปเทียบอย่างนั้น มันก็ผิดไปเรียกว่ามองกันไปโดยคนละแบบ จึงชื่อว่า ว่างอย่างนั้นมันไม่ใช่ความหมาย ของการทำจิตให้ว่าง หรือความว่างของสมาธิอันนี้ ถ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านผู้กุศลก็ กล่าวมาถึงเรื่อง การทำจิตให้ว่างหรือสมาธิทำจิตให้ว่าง คนส่วนมากไม่เข้าใจ แต่จะเข้าใจได้ ต่อเมื่อ ก็ทำจิตให้ว่างแล้ว โดยลำดับ ก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังที่บรรยายมาแล้วข้างต้น โดยย่อก็ขอยุติลงด้วยประการฉะนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ